ที่พวกเราทุกคนจะได้ดำเนินกิจกรรม ซึ่งปฏิบัติกันในทุกๆเช้าของการมาโรงเรียน ในโอกาสนี้ขอเชิญนักเรียนชุมนุมดุริยางค์สากลนำผู้เข้า
นำผู้เข้าร่วมพิธีสวดมนต์ไหว้พระ และสำหรับนักเรียนที่นับถือศาสนาอื่นใด ขอให้สวดภาวนาครับ ขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ
เรียนเชิญ คุณครูปัญจพลบุญมณีชัยกุลครับ
ด้วยความกตัญญูกตเวทิตาคุณของพสกนิกร ชาวมณฑลจันทบุรี เพื่ออุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนาม เบญจมราชูทิศ เป็นเกียรติยศ เป็นความภาคภูมิใจ ของชาว ทั้งหมดกราบ ตัวเข้าเป็นนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี ในลำดับแรก
และกล่าวตามข้าพเจ้า ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวโสจิรัตน์ หล่ำเรือง นักเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรี ขอพระราชทาน พระบรมราชวโรกาส ก้มกราบกรานน้อมบังคม ถวายสัตย์ปฏิญาณ แทบเบื้องพระยุคล ดำรงศักดิ์แห่งสถาบัน เพื่อประชานิกรชาวไทยและบ้านเมือง ตราบนิตยกาลชั่วฟ้า
นับเองได้9คือจรดจมูก นับถึง12 13กาออกมา ดึงแขนให้สุดงอ16กับ9คือจรดจมูก นับถึง12กาออกมา เอากามาแล้ว
ถวายความเคารพ สองคนกลับไปห้องตัวเองได้แล้วครับ ไปต่อท้ายด้านหลังก็ได้
เที่ยว เป็นแหล่งการศึกษา ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรีทุกท่าน ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน คณะต้นกล้าแห่งต้นแก้วรุ่นใหม่สู่รั้ว ฟ้าเหลืองด้วยความยินดียิ่งในวันนี้ครับวันนี้นอกจากเป็นวัน ถวายตัวถวายบังคม ปฐมนิเทศ เราให้เป็นพลังที่ยอดเยี่ยม และประสบความสำเร็จในอีก 6 ปีข้างหน้า ใน การมีที่ยืนที่เรียนในสถาบันการศึกษา ระดับประเทศ ต่อไป
จิตใจของปวงชน ชาวมณฑลจันทบุรี สุดแสนอาลัยเกินจักพรรณนา หากแต่ทว่าสิ่งใดเล่า ที่จักทูลเกล้าทูลกระหม่อมอุทิศถวาย นับย้อนรำลึก สู่พระมหากรุณาธิคุณ อันอบอุ่น เหลือล้นพ้นประมาณนั้น การศึกษา ศาสตร์ และสิ่งทั้งหลายที่มี ล้วนเป็นเครื่องบ่งชี้
ค่ะ ท่านที่สามท่านรองศักดิ์ระพีนกน้อย รองผู้อำนวยการฝ่าย
ครูที่ปรึกษาชั้นม.1/1
ม.1/4 คุณครูชยานัทคำรอด และคุณครูจารุวรรณ
สองเรามาร้องพร้อมกัน โอเคเปล่า
เสียงเบาจังเลยอ่ะ ขออีกได้ไหม
เป็นแหล่งเดียวสถาบันการศึกษา สถาบันการศึกษา องค์ปิยมหาราชประทานมา เราพร้อมหน้าเปล่งวาจาสดุดี ฟ้าเหลืองทองโบกพลิ้วเปลวสลา ด้วยแกนกลางดวงนั้น เริ่มเลยไหม เพลงมา